ฝ่าฟันดราม่า ยืนหนึ่งแดนสตอขวัญใจทุกเพศทุกวัยการันตีด้วยยอดวิวเกินต้านลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจ้าของเพลงดังในตำนานเลิกคุยทั้งอำเภอโกยชื่อเสียงได้ทั้งเงินทั้งบ้าน ล่าสุดขอบินเดี่ยวไร้งานคู่พี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและมุ่งมั่นสู้งานการแสดงเป็นดาราสาวท่านหนึ่งเต็มตัวงานนี้พร้อมเปิดใจปิดตำนานงานคู่ผ่านรายการต้นหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาและเคลฉายาสาวน้อยร้อยดราม่าที่ต้องฝ่าฟันเผชิญทุกเสียงวิจารณ์ ตอนนี้รูปแบบการรับงานเป็นยังไง ตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนเราอยู่ด้วยกันอยู่ที่นครไปคอนเสิร์ตคู่จะเยอะกว่าตอนนี้ส่วนใหญ่คอนคู่มันก็จะดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าคนมันจะเยอะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปพี่เจนอยู่กรุงเทพหนูอยู่นครอยู่คนและที่เพราะว่าพี่เจนมีครอบครัวเพราะเขามีงานทั้งอ่านข่าวถ่ายรายการแล้วก็รีวิวสินค้าและมีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วย แล้วทำไมลิลลี่ไม่ย้ายมาอยู่กรุงเทพเหมือนพี่บ้างล่ะ หนูไม่ชอบหนูไม่อยากเสียค่าทางด่วนแล้วเชื่อไหมว่าเวลาเราสั่งอาหารไรเดอร์ค่าส่งแพงมากเลย พูดได้ไหม คือที่ใต้ค่าส่งแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่ที่กรุงเทพ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทคือค่าครองชีพ ในกรุงเทพมันสูงกว่าแล้วหนูก็ซื้อบ้านที่ใต้ด้วยหนูก็เลยอยากอยู่บ้านหนูหนูเหนื่อยมาเพื่อสิ่งนี้หนูจะทิ้งมันไปทำไม แสดงว่าตอนนี้แยกกันทำงานแล้ว ใช่ค่ะตั้งแต่พี่เจนมาอยู่กรุงเทพนี้คอนเสิร์ตคู่น้อยลง เพราะพี่เจนเองก็มีหน้าที่ที่ต้องทำแล้วหนูเองก็มีถ่ายละครด้วย ส่วนที่ใต้ก็บางทีมีคอนเสิร์ตที่หนูมีเดี่ยวแยกกันกับพี่เจนได้ โดยที่ไม่ต้องมีพี่เจนได้ซึ่งเพิ่งจะมาทำเดี่ยวช่วงหลังเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีได้ ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอที่จะเอาคนอยู่ ที่ผ่านมาเผชิญทุกเรื่องราวร้อยดราม่า แรกๆเลย คือรับไม่ได้ตกใจไม่เคยเจอว้าวเป็นว้าวที่ไม่ได้ดีใจเป็นว้าวที่รู้สึกว่าอะไรเนี้ย ขนาดนั้นเลยหรอคือคนเราไม่ได้รู้จักกันก็มาว่าเรา มันส่งผลอะไรหลายอย่างมากเลยในชีวิตเราทั้งร่างกายทั้งจิตใจแย่ค่ะ มันแย่ตรงที่ว่าเราอยู่ในที่แสง แน่นอนว่าคนอื่นเห็นเราเด่นเลยคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะพูด ทุกวันเวลาที่ตื่นมาเจอเรื่องดราม่ารู้สึกยังไงบ้าง หนูถามกับตัวเองว่าเมื่อไรมันจะหมด ก็ปรึกษากับครอบครัวค่ะ แต่สุดท้ายแล้วพอเราเจอมัน เข้มแข็งมองข้ามมีสติมันก็ผ่านได้ดราม่าเรื่องไหนที่คิดว่ามันส่งผลกระทบกับตัวเรามากที่สุด เรื่องที่เขาด่าแม่ค่ะเขาคิดว่าแม่ไม่ได้เป็นมะเร็งจริงๆคือด่าหนูไม่เป็นไร แต่ด่าแม่กับพี่เจนมันมีผลกระทบกับจิตใจหนูเราเจ็บปวดอย่างเรื่องเปรียบเทียบกับพี่เจนไม่มีผลกระทบอะไรมาก เพราะหนูรักพี่เจนมากพอที่จะมองข้ามตรงนั้นเพราะถ้าหนูไม่รักแน่นอนว่าหนูอิจฉาทำไมเธอสวยกว่าทำไมเธอถึงดูดีกว่าฉัน แต่นี่คือหนูไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย ข้อนี้หนูเฉยๆมากนะคะ